พ่อสองตัวนี่ไปส่งมึง
โอ้ต้องลกแกคุ้ยเนาะลกนี่เนาะ
เอาบ่เจ๊กเอาบ่
ว่าบ่เอาหรอก
เอาบ่เอาแล้วมึงอยากได้หยังมาที่นี่
คู่จังสี่หรอกนะ
เออ
เสียสายและรองของวาลีมาทั้งป้าเทพจริงสั่งเลยว่ะ
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่มึงไปจีนเหมือนมัน
มึงว่าต้องออกโคกกันเลยเหรอ
กูอยากพี่น้องเพิ่นว่าโอ้
เออคือเรียกสายและรองของวาลีมาจากป้าเทพจริงสั่งเลย
เออเออ
ว่าเลยอยากไล่เปงอ่ะพระอยู่ไล่กักเจ้าแม่กวางอินสั่งเลยว่ะ
อยากได้พายุไล่กับเจ้าแม่กวนอิม
แม่งแล้ว
แม่มึงภาษาพายุไล่กับเจ้าแม่กวนอิมอันนั่งกวักกับอันกุมารทองลบใส่ไปเลยบ้านทอง
เออ
ล้านคอยนี่ที่หนึ่ง
อันนี้กามีอีก
มีแหละเนาะนี่แห้งขังคักว่านทอง
มาถึกหม่อง
ขังคักมันพายุไล่กับแม่มึงพายุไล่กูว่าพิตาสัตว์แตกอิ่มแห้งแค่บัดนี้เจ๊พายุไล่
ไอ้อา
มาตื่นคักแง่มาข้างกันเลย
เกิดมาสักนี่กูเขาจะเคยเห็น
เห็นหยัง
ขี่โผพายุไล่มา ขี่โผแม่มันหยังมาขึ้นหลังป่าเป้าเถอะ
เอาเจ๊กแม่จะไปหูจะหอดหนังป่าเป้ามาที่นี่
อ่างลังเจ้าแม่กวางอิมที่ลังอ่ะ
แม่แม่จะแม่กวนอิม
เอ้าลามาคืออีลังขวบตู่วังหังเถอะวะ
เอาสร้างปั้นผู้ปั้นเดียวกัน
โอ้ช่างปั้งผู้เลียวกัง
เออ
มกลูกมายองเท่านี่แม่
มันบ่แม่นมดยูกย้อน
มั่งแม่งหยังอ่ะ
สร้างปั้นมันเฮ็ดปูนอยู่ลงซื่อๆต้นนะ
โอ้ป้งยก
เออ
โอ้พญาวี่เหล็กแล้วมันก็เหล็กอีกไปเชียวมันก็ละคงละลอยอ้าว
ไม่หยังมัน
ตาพายุไล่ลือคือบ่มีล่ะ
เออกูก็ลืมเบิ่งต้นละตาพายุไล่กูบ่มีแม่มึงปากม่วนกูนึกว่ามันโคกไปที่นี่บ่อันนี้จังไหนเนาะเจ้าเอิ้นมาเร็วพวกมันฝ่าวลงมาจากสวรรค์แม่กอตามันไว้กันยังวะ
เมียก็ตา
เออเนาะ
ให้ว่าสังเกตเบิ่งไงแล้วอะไรบ่
เอาสังเกตเลยมึงอย่าสังโดนเด้อ
แม่มึงบังเลยเนาะลอลอลอว้าว่าเห็นแล้วว่าเห็นแล้ว
เห็นยังมาที่นี่
กูเห็นตาอยู่มองต่อมั่งอ่ะ
โอ้อีห่าขยันคือมันเนี่ยเขาแม่งจะไม่ได้เงินเขากันนะมาอีกเลยโอ้เพียงเออเส้นเบิงเก๊ก
ฮ่าฮ่าโอ้อิทธิฤทธิ์นี่จริงว่ะ
ไว้กะยังว่าขังบักคักกะยังว่า
เอาจังสี่ซะบังเลย
เอาจังไหน
ว่าบ่เอาหรอก
โอ้ยหาโจกท้องเว้ย